ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีระกาในเดือนสิงหาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวม ในเดือนนี้คุณจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ดี มีการวางแผนที่ชัดเจน การตัดสินใจทำอะไรที่เด็ดขาดก่อนที่จะลงมือทำ เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนดี มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง การตัดสินใจเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการงาน การเงินและความรัก เป็นเรื่องของอนาคตที่สำคัญ ส่วนมากจะประสบความสำเร็จดี ดวงการงาน มีความขยันอดทน กระตือรือร้นในการทำงานเป็นอย่างมากในเดือนนี้ การริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ ที่ใช้ทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูง มีโอกาสในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน หรือการสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเองในระยะอันใกล้ มีบารมีเป็นที่เคารพยำเกรง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางท่านมีโอกาสประสบประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน มีมุมหักเหที่ไม่สามารถควบคุมได้ เข้ามาได้อยู่ตลอด ข้อดีคือเป็นคนที่สามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะมีดวงมหาอุด ดวงการเงิน เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงทางการเงินของตัวเองอย่างมาก รู้จักใช้จ่าย ในเดือนนี้ค่อนข้างนิ่งๆ สบายๆ เรื่องของการเงินไม่หวือหวาแต่ก็ไม่เดือดร้อน จะมีก็แต่เรื่องของมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็จะทำให้กระทบกับการเงินของคุณบ้าง แต่ก็โชคดีที่เวลาติดขัด จะมีเพื่อนหรือผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือด้านการเงินกับคุณอยู่เสมอ มีเกณฑ์การใช้จ่ายเพื่อความสุข ความสวยความงาม หรือเกี่ยวกับงานมงคลต่างๆ การฉลองความสำเร็จ เกี่ยวข้องได้ทั้งทางด้านการงาน การเงินและความรัก หรือบ้านที่อยู่อาศัย ดวงความรัก ดูเหมือนจะนิ่งๆ แต่จะมีการ take action อะไรบางอย่าง ในเดือนนี้บางท่านให้ความสนใจกับเรื่องของความรักที่มั่นคงอ่ะ คือจะมุ่งเน้นไปที่การทำงาน การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ถ้าจะมีความรักเนี่ย ความรักจะเป็นความรักที่มองถึงความ มองถึงอนาคตไกลๆ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ไปถึงบั้นปลายของชีวิต มีความมั่นคง ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตร่วมกัน บางท่านที่เคยผิดหวัง เจ็บปวดเสียใจมาในอดีตเนี่ย ยิ่งระมัดระวัง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ จะใช้เวลาดูใจค่อนข้างนาน ควบคู่ไปกับการสร้างหลักสร้างฐานทำมาหากิน สร้างฐานะของตัวคุณ แล้วก็มองในเรื่องของความมีเหตุมีผล มีความเป็นผู้ใหญ่ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องของความรัก คือความรักของคุณเป็นได้ทั้งสองฝ่าย ไม่ฝ่ายคุณก็ ฝ่ายตรงข้าม มีความคิดเห็นเป็นผู้ใหญ่ มีความแตกต่างที่เข้ากันได้ หรือมีอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือไล่เลี่ยกัน แต่จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูง หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ มีความอบอุ่นใจดี เก่ง สุขุมเยือกเย็น พูดน้อย มีวุฒิภาวะทางปัญญา เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาได้ ในเดือนนี้จะ มีเกณฑ์ของความมีความสุขสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ คือถ้าท่านที่ไม่คิดที่จะมีความรัก ก็สามารถที่จะอยู่เป็นโสดได้ อย่างมีความสุข คือเป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ เป็นคนที่เข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิต แต่ถ้าตัดสินใจแต่งงานหรือมีคู่ ก็จะมีคู่ครองที่ดี เพราะว่ามีวุฒิภาวะทางปัญญาที่เสมอกัน มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวัง มีสิ่งดีๆเข้ามาทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรัก เกี่ยวกับบุญวาสนาบารมีที่ทำมา จะส่งผลให้มีสิ่งดีๆเข้ามาปรากฏให้เห็นในเดือนนี้ จากการที่เป็นคนใจบุญและ ปฏิบัติมาในทางที่ดี ดวงสุขภาพ เกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ ท้องเสียท้องผูก ระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ ขอให้ชาวปีระกามีความสุข สมหวังทั้งด้านการงานการเงินและความรัก มีสุขภาพแข็งแรง รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ